We wish you a Merry Christmas We wish เอ้ย มาผิดงานปะเนี่ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมในรายการ เค จี จี ที วี นะฮะ พอดีตอนเปิดรายการเมื่อกี้นี้เออหลงวันหน่อยนะครับ ก็วันคริสต์มาสนี้ก็ผ่านมาไกลแล้ว แต่เรายังจะวีวิชอีกนะครับ โอเค วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Max and the Magic Marker นะฮะ ก็มาเปลี่ยนภาษากันดีกว่า แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้นะฮะ ตอนแรกมันก็ให้ภาษาอังกฤษมาอยู่แล้ว แล้วเราก็เลือกภาษาอังกฤษเพื่อ โอเค ไม่มีอะไรมาก แค่บอกรักผัวถุย <laughs> โอเคก็ไม่ขออธิบายอะไรมากมายเลยนะฮะ เกมนี้ต้องสัมผัสด้วยตัวเอง ชีวิตตัวเองดีสุดนะฮะ ก็กดเข้าเกมไปเลย Welcome home กันละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีบ้านหลังหนึ่ง มีเด็กชายกำลังนอนชักแววทุยกำลังนอนวาดรูป เออ แล้วมีจดหมายถึงแม็ก เขาก็เปิดดู จากนั้นก็เจอปากกา คิดอะไรดีออก ขอวาดเป็นตัวถั่วลิสงที่มีปาก มีฟัน และสามารถแลบลิ้นด่าเขาได้ เฮ้ แล้วเขาก็ลองส่องไส้ดูว่ามันยังมีหมึกอยู่ไหมเพื่อจะได้วาดตัวเองลงไปนะครับ โอ้ย ไม่ใช่ละ สักครู่หนึ่งนะครับ ก็ตอนเริ่มมานี่เขาก็จะให้เรากด spacebar แล้วมีไอตัวยืนถือขี้อยู่นะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ พูดผิด <laughs> ยืนถือ เอ่อ อะไรอะ เอ่อ ไอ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 ที่ดูดดูดดูดอุจจาระนะฮะ โอเค ก็กด spacebar ไปเลย ซึ่งมันก็วิ่งช้าช้า เราจะวิ่งตามมันทันอยู่แล้ว แต่มันไม่ให้เราวิ่งตามนะครับผม ตรงนี้เราก็วาดไป ปั้ง แล้วก็จะได้เควสดำๆมานะฮะ นี่แหละ เฮ้ย กล่องจดหมายมีอะไรให้ดูมั้งอะเอ้ย ไม่มีให้ดูเลย เกม <laughs> เกมนี้มันไม่ได้ให้ดูอยู่แล้วนะอ่า ที่ดูดซ่วม โอเค เดินเก็บไปเรื่อยๆ สบายสบาย ไม่คิดอะไรนะฮะ ไอ้เจ้าตัวเขียวๆนี่มันก็ เอ่อ ถั่วใช่ไหมเนี่ย ถั่วเน่านะฮะ ถั่วเขียว เจอลูกดำๆ วิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวก็เจอ เออจะอะอะจะอะจะอะอะจะอะอะอะไรเนี่ย โอ้ my god แล้วไอไอชิปนี่มันจะขึ้นมาทำไมเนี่ยเมื่อกี้ โอ้ เครียดเลย เอ้ย เมื่อตะกี้เราได้แล้วเหรอลูกดำๆ โอเค ได้ไปแล้วนะฮะ ก็เดินไปสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น แล้วไอ้นี่มันก็รีบจังเลย จะออกไปแต่ขอบฟ้า <laughs> เพลงนี่มันก็อินดี้จังเลยนะฮะ เอ่อ เก็บไป เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ เอ้ย หันหน้ามาดิ อ๋อ หล่อ แต่ผมนี่มันเหมือนหงอนไก่ยังไงไม่รู้นะครับ เอ่อ ตรงนี้แล้วก็วาดบันไดที่เป๋มากเลยนะฮะ เปิบ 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 เฮ้ย ลงจดหมายไม่มีอะไรให้ดูอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> วาดไป ปิ้ว ไป อันนี้เขาบอกให้เรากดชิปนะฮะ นี่ เป็นไง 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 ชิป ชิปหาย ล้อเล่น ชิปยังอยู่นะฮะ ถ้าเกิดชิปหายนี่กดไม่ได้ละ แล้วก็มีพลุที่มันเป็นกระดาษล่องลอยลงมา จากนั้นก็มีลูกโป่งลอย วิว เด้งลง เด้งขึ้น เด้งลง กี่ลูกเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ย นอกเรื่องละ โอเคนะฮะ เวลาที่ใช้ก็ ถือว่าโอเคพอสมควร ตีสอง เอ้ย ไม่ใช่ เออ สองนาทีห้าสิบสามวินาทีนะฮะ จากที่เขากำหนดคือ หนึ่งนาทียี่สิบวิ ซึ่งเกินไปเยอะเลย ก็ continue ไปเลยนะครับ สักครู่เดียว ก็ไปต่อเรื่อยๆนะฮะ เรามันน่าจะเหมือนมาริโอ แต่มันก็ไม่ใช่ มัวเรื่องนะตอนนี้เรากำลัง cast เกม Max and the Magic Marker ชื่อมันก็บอก Magic นี่มันต้องอย่างนี้ นี่เป็นไง เป็นไง อาจจะเอออืมเกือบ ชิปไป นี่ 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 กระโดดไป อุ้ย เอ้ยจะ เออล่วง เกือบล่วงนะฮะ แล้วมันก็เจอลูกดำๆพอดี ไปต่อ ทำไมมันช่างไกลขนาดนี้ เสียงหัวเราะนี่ <laughs> เดี๋ยวเอ๊บ อาจจะ คิดว่าเราจะทำได้ใช่ไหม ปึ๊บ รอสักพักหนึ่ง นะครับท่านผู้ชม ปึ๊บ ปึ๊บ ลงไปอยู่ด้วยกันจะได้ไหม แล้วมันก็ไม่ยอม ซึ่งเราก็จะดันกล่องนี้นะฮะ เข้าไปฝั่งนี้ แล้วก็ขึ้นไปเอาไอ้ลูกดำๆ ซึ่งมันเป็นลูกอะไรเรายังไม่รู้เลย มันเอาไว้ใช้ทำอะไรเนี่ย นะฮะ อะไร อะไรแบบ นี่ไอ้ต่อไอ้ตัวนี้เขาก็บอกให้เรากดสเปซแต่มันชี้ขึ้นไปด้านบนก็แปลว่าให้เราอ่านด้านบนนะฮะ แล้วพอเราออกมานี่มันชี้ให้เราดูต้นไม้หรือเปล่า <laughs> โอ้ย นี่ ไป เรา เอ่อ ลอง เย้ เก็บหมดละ จะได้ขึ้นง่ายๆหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ไอ้นี่ก็จะรีบใส่หมวกไปไหน เออ ลงมาดิ ไอ้ ไอ้ยา อุ้ย เกือบ ตรงนี้เราต้องการระยะดีๆ แหม เดี๋ยว นี่ ตรงเรือ ตรงเรือก็ถือว่าชิล อุ้ย มันจะ มันเอียงอย่างนี้มันจะขึ้นไปได้ อ้าว ยังขึ้นได้ โอ้โห แหลมเลย ก็ไปต่อ นี่ วาดรถหน่อยนะฮะ เหมือนคนรวย รวยจะเขือ ไม่ต้องผวนนะครับ <laughs> เออ อ่ะ เอาเฮ้ย เกือบล่วง ถ่ายรูปหน่อย แชะ งอนไก่ที่ถ่ายรูปกับลิงนะฮะ เดี๋ยว เออเราวาดเป็นลูกบอล <coughs> ขออภัยนะฮะ พอดี เหมือน เอ่อ เหมือนมีใครกำลังนินทาเรานะฮะ เราเล่นไม่ใช่ อ้าว อาจจะ เอ่อ อะไรเนี่ย โอ้ เอาใหม่ ถ่ายรูปใหม่ได้ไหม แชะ อ้าว ไม่ถ่าย มันถ่ายได้แค่รอบเดียวนะฮะ นี่ อาจจะ อะไรเนี่ย โอ้ เดี๋ยวมันหมุน เดี๋ยวเราหล่น ต้องอย่างนี้ แล้วดูมันทำ โอ้ เหนื่อยใจกับตัวเอง โอ้ เมื่อไรเราจะไปถึงเนี่ย โอ้ ไปเลย อาจจะ เออ เอ้ย เกือบ นะฮะ ก็มา ตรงนี้ เออ สปริงเด้งดึง อาจจะ อะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย เอ้ย เฮ้ย เออ นี่ นี่ ไปเลย ก็ผ่านด่านที่สองไปแล้วนะฮะ ซึ่งใช้เวลาไปค่อนข้างน้อยนะฮะ น้อยมากเลย สี่นาทีห้าสิบหกวิ <laughs> โอเค วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีเป็นอย่างยิ่งที่จะขอจบคลิปแรกแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก็ฝากให้ทุกคนที่ชมรายการนี้เข้าไป กด like กด Subscribe ด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดแชร์ส่งต่อให้เพื่อนๆได้รู้ด้วยนะฮะ โอเค ก็ หมดเท่านี้แหละฮะ ก็ฝากติดตามผลงานใหม่ๆผมด้วยนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เจอกันคลิปหน้า หากท่านใดที่ได้ชมรายการนี้แล้ว หากมีข้อติชมอะไร ก็ให้ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป และอย่าลืมกด like กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับ